สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley IT ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ ASUS ZenBook The Incredible Ultrabook Toshiba Leading Innovation Tomahawk มีสต็อกส่งฟรีเปลี่ยนได้
สวัสดีครับพบกับ OverclockZone TV ในส่วนของการแกะกล่องนะครับ วันนี้ครับเรามีเมนบอร์ดเข้ามา 1 ตัวครับจากทาง GIGABYTE ในรุ่น H77N-WIFI นะครับไม่ใช่ Wi-Fi นะครับบางคนอ่านว่า Wi-Fi นะครับเรามาดูหน้าตาตัวเมนบอร์ดกันเลยครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับตัวเมนบอร์ดนะครับมีขนาดหรือว่าไซส์เนี่ยเป็นแบบ Mini-ITX นะครับจริงๆแล้ว ITX เนี่ยก็เล็กอยู่แล้ว แต่ตัวนี้เป็น Mini-ITX นะครับถือว่าเล็กมากๆเลยนะครับเหมาะที่จะเอาไปทำพวก Mini HTPC Socket CPU ครับเป็นแบบ LGA 1155 นะครับรองรับ CPU ในตระกูล Ivy Bridge ด้วยนะครับขาล็อก Socket เนี่ยเป็นแบบเหล็กทำสีรมดำมาฝาปิดพลาสติกก็ยังมีมาให้ ชุดภาคจ่ายไฟของ CPU นะครับเป็นแบบ 4 เฟสตรงนี้กับบวก 1 เฟสตรงนี้ ในส่วนของใต้ Heatsink ตรงนี้ครับเป็นชิปเซ็ต H77 นะครับ ซึ่งตัว Heatsink เองเนี่ยไม่ได้มีขนาดที่ใหญ่โตอะไรสำหรับปลั๊กไฟเลี้ยงของตัว CPU นะครับเป็นแบบ 4 พินครับ 1 หัวเท่านั้น ขึ้นมาทางด้านขวาบนนะครับเป็นในส่วนของปลั๊กไฟเลี้ยงให้กับตัวเมนบอร์ดนั่นก็คือ 24 พินครับขยับมาทางซ้ายอีกนิดนึงครับเป็นในส่วนของปลั๊ก SATA นะครับเสียบกับฮาร์ดดิสก์สีขาวตรงนี้ครับเป็นแบบ SATA 3.0 2 หัวด้วยกัน สีดำตรงนี้เป็น SATA 2.0 อีก 2 หัว ใกล้ๆกันก็จะเป็นในส่วนของปลั๊กที่เสียบกับ front panel นะครับพวกสวิตช์ on reset ต่างๆนะครับ สำหรับตรงนี้ครับเป็นในส่วนของ internal USB 3.0 นะครับให้มา 1 ปลั๊กนั่นก็หมายความว่าเราเสียบออกสู่ front panel เนี่ยเป็น USB 3.0 จำนวน 2 หัวด้วยกัน ในส่วนของสล็อต RAM นะครับให้มา 2 สล็อตด้วยกันทำการ Dual Channel ได้ bus สูงสุดที่รองรับก็คือ 1,600 เมกะเฮิรตซ์แต่ถ้าเราจะใช้แรมที่มี bus 1,600 เมกะเฮิรตซ์เนี่ยเราต้องใช้ CPU ในตระกูล Ivy Bridge ด้วย ในส่วนของด้านล่างเมนบอร์ดตัวนี้นะครับ ให้สล็อต PCI Express มา 1 สล็อตด้วยกันนะครับเป็น 16x เป็น PCI Gen 3 นะครับผมตรงนี้ ทีเด็ดของบอร์ดตัวนี้ครับนี่เลยครับเป็นการ์ด Wi-Fi Bluetooth Wi-Fi 300 Megabit per sec แล้วในส่วนของ Bluetooth เนี่ยก็เป็น Bluetooth 4.0 แล้วด้วยเรียกว่า integrate มาให้เลยกับบอร์ดตัวนี้สุดท้ายครับกับด้านหน้าของเมนบอร์ดตัวนี้ครับมี Dual BIOS มาให้ด้วยนะครับด้านนอกเนี่ยเป็นในส่วนของ Main BIOS แล้วด้านในเนี่ยใต้ขาล็อกของตัว PCI Express เนี่ยมี Backup BIOS มาให้ด้วย ในส่วนของ Back I/O Panel นะครับหรือว่าการเชื่อมต่อออกสู่ Input Output เนี่ยมาดูกันครับว่ามีอะไรให้บ้าง อย่างแรกครับเป็น PS2 นะครับด้านล่างครับ USB 3.0 ให้มา 2 พอร์ต ถัดมาครับเป็นในส่วนของ HDMI 1.4 นะครับเป็นแบบ Dual HDMI ครับ 2 หัวด้วยกัน ถัดมาเป็น DVI-I ครับ 1 หัว นะครับ ซึ่งในส่วนของพอร์ต DVI กับ Dual HDMI ตรงนี้เนี่ย3หัวตรงเนี้ยสามารถรองรับความละเอียดสูงสุดที่ 1920 คูณ 1200 นะครับทั้ง 3 หัวเลยนะครับ ด้านบนครับเป็นในส่วนของปลั๊กที่เอาไว้เสียบกับเสาสัญญาณ Wi-Fi นะครับหรือว่า Antenna นั่นเองนะครับเป็น Dual เหมือนกัน ถัดมาครับเป็นในส่วนของพอร์ต RJ45 นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นแบบ Dual LAN นะครับให้ RJ45 มา 2 พอร์ตนะครับด้านล่างเองก็เป็น USB 2.0 อีก 4 พอร์ตด้วยกัน สุดท้ายของ Back I/O Panel ครับก็คือในส่วนของ Audio Jack นะครับรองรับซาวแบบ 8 Channel หรือว่า 7.1 นั่นเอง แล้วก็ยังมี SPDIF หรือว่าซาวแบบดิจิตอลมาให้ด้วยครับ มาดูด้านหลังตัวเมนบอร์ดกันบ้างนะครับ PCB ครับเป็นสีดำด้านนะครับ เป็น PCB แบบ Fabric Glass ไอ้เจ้า Fabric Glass PCB ตัวนี้นะครับเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีของ Ultra Durable 4 ด้วยนะครับ ซึ่งเยื่อหรือว่าใยของตัว PCB เนี่ยมันจะใกล้กันมากแล้วมันจะชิดกันช่วยลดความชื้นนั่นเองนะครับ และที่เห็นอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Controller ITE นะครับมันเป็นตัวที่เอาไว้ควบคุมพวก I/O Panel นั่นเองครับ ในส่วนของของที่bundle มาให้หรือว่าแถมมาให้นะครับ มีตามนี้เลยครับ อย่างแรกครับ คู่มือของเมนบอร์ดตัวนี้ครับ แล้วก็รุ่นใกล้เคียงอย่าง Z77N ด้วย ซอฟต์แวร์ driver ของตัวเมนบอร์ดแล้วก็ Wi-Fi Bluetooth ครับ สาย SATA ครับให้มา 2 เส้น ฝาปิด Back I/O Panel ครับ และสุดท้ายครับกับเจ้านี่เสาสัญญาณ Wi-Fi หรือว่า Wi-Fi Antenna นั่นเองให้มา 2 เสานะครับ หลายๆ คนคงจำกันได้ใช่ไหมครับว่าในเทปข่าวเนี่ยเราเคยพูดถึงไอตัวเมนบอร์ดในรุ่นนี้ไปแล้วนะครับ ขนาดของมันเนี่ยแค่ 17คูณ17เซนติเมตรเท่านั้นเองสำหรับ Mini-ITX ตัวนี้นะครับ ถือว่าน่าสนใจมากครับกับ GIGABYTE H77N-WIFI ตัวนี้นะครับ ของที่ให้มาเนี่ยครบถ้วนเลยนะครับ เทคโนโลยี Ultra Durable 4 ด้วย C หรือว่า Capacitor ทุกตัวก็เป็น Japanese Capacitor สำหรับวันนี้ครับ ผมและทีมงาน OverclockZoneTV ก็ต้องขอบคุณทางบริษัท GIGABYTE Technology ครับ ที่ได้ส่งเจ้า H77N-WIFI ตัวนี้มาให้กับเรานะครับ ในเรื่องของผลทดสอบ ติดตามที่รีวิวหน้าเว็บ overclockzone.com ของเราได้เช่นเดิมนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ว่าเราจะมีอะไรมาให้ได้รับชมกัน สวัสดีครับ